โอ๊ตพังงายกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับ นะครับ เป็นหัวกะทิเลยครับของ วงการเปตองนะครับอัสสัมชัญเนี่ยธนบุรี10ครับ ครับนำโดยท่าน ป๋าชูเดชครับ โยนแต่ไม่ได้ยากครับต้นจับวางเลยครับ จะหนีไปไหนโอ๊ตมาใกล้ๆนี่ต้นบอกครับเอาครับ6 เมตรเลยครับ ไม่ให้ไปไกลครับมาอยู่ใกล้ๆนี่ฮะอบอุ่นดีครับ สวัสดีเสียปอนไปทั้งชาติไทยครับ ยกขึ้น มาลูกนี้สวยครับน้องบอลครับ โอ้โหเป็นมือเข้าที่วางดีครับ เอาครับมาดูลูกตีของท่านอัสสัมชัญบ้างครับ ต้นยกขึ้นมาลูกนี้ต่ำครับ จะเอายังไงต่อครับอัสสัมชัญครับ ส่งน้องฉัดมาวางก่อนครับเปิดซบหน้าได้ครับลูกนี้ฮะ ยกขึ้น มาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ ตีเปลี่ยนครับอัสสัมชัญยกขึ้นมาลูกนี้ออกข้างครับพี่ต้นครับโอ้โห ยังไม่โดนครับ ตีเป้าเลยหรือเปล่าครับเดินมาอย่างนี้ครับ ไม่ตีครับ เอายังไงครับ เฮ้ยน้องฉัดเล่นลายเป้าลากไปกิน2หรือเปล่าลูกนี้ยกขึ้นมาเปลี่ยนครับ โอ้โหไม้นี้ครับเป็นโอกาสของทางด้านน้องมุกครับจะทำแต้ม นะครับ น้องโอ๊ตครบ3ใบได้แต้มแน่นอนครับ โอ๊ตพังงายกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับ ระยะไหนก็แม่นครับน้องโอ๊ตนี่ครับ ลูกนี้ตียากนะครับต้องระวังเป้านะครับ น้องฉัดขึ้นมาลูกนี้เหมือนเดิมครับที่เดิมเลยฮะ โอ้โหครับขึ้นดีจริงๆครับน้องฉัดครับ เดี๋ยวรอจังหวะพี่ต้นมาก่อนครับสนุกแน่นอนครับคู่นี้ครับ โอ๊ตพังงาครับเข้าวงมา ยกขึ้น มาลูกนี้ตีเคหัวครับ ยังไม่ผิดเลยครับโอ๊ตพังงานี่ครับ ตี5ใบโดน5ใบครับ ต้นอัสสัมชัญครับใบสุดท้ายครับ ยกขึ้น มาลูกนี้หลุดครับ ยังเล่นไม่ได้ครับ โอ๊ตพังงาจะทำอะไรครับ พังงา ตีรับเท่าไหร่ครับลูกนี้ครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ตีโดนครับ นี่ครับยัง 100% อยู่ครับยังไม่มี ข้อผิดพลาดเลยครับน้องโอ๊ตนี่ครับ6ใบโดน6ใบครับ2รางนี้ครับ บอล ตีรับเท่าไหร่ครับตีรับ3หรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไรออกมือไป แล้วเสร็จแล้ว
ยกขึ้นมาลูกนี้ไม่โดนครับเก็บแค่1ครับ